เราก็เลยอยากซื้ออ่ะรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้แล้วเดี๋ยวแบ่งกัน ใบละแปดสิบบาทจ้า
ประชุมดังกล่าวถือว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมาก เพราะผู้ประชุมผู้เข้ามาร่วมประชุมเต็มห้องเลยนะครับ หลายร้อยคนทีเดียวนะก็ได้การตอบสนองดีที่ที่วัดได้อย่างชัดเจนก็คือภายหลังการประชุมแล้ว สิ่งที่เขามาพูดจากับเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เขาต่อต้านการขาย แปดสิบ นะครับ แต่เป็นเรื่องที่เขามีปัญหาว่าถ้าให้ให้เขาทำ แปดสิบ เนี่ยเขาจะมีอุปสรรคอะไรบ้าง ซึ่งก็ทำให้เราได้รับรู้รับทราบอย่างดียิ่งนะครับ
ได้รับการร้องเรียนว่าผู้ใดยังไม่ปฏิบัติตามที่กรอบนโยบายที่กำหนดไว้ เราก็จะเชิญมานะครับ กำหนดว่าท่านจะต้องรับโควต้าไปแล้วเนี่ยท่านควรต้องเป็นทำตนเป็นผู้ค้าปลีกอย่างแท้จริง ไม่ควรจะไปขายต่อในราคาที่สูงทำให้ต้นทุนสูงอย่างนั้น ในนโยบายของ ผู้ใหญ่นะครับคณะรักษาความปลอดภัยแห่งชาติเนี่ยไม่ไม่ต้องการที่จะให้ให้มีบทลงโทษใดๆนะครับ จะให้เป็นลักษณะของการ กำหนดให้เกิดความร่วมมือนะครับ แล้วซึ่งมั่นใจเลยครับว่า ไม่ไม่ต้องมีบทลงโทษอย่างแน่นอนครับว่าประชาชนเนี่ยเขาให้ความร่วมมือกันเป็นลำดับลำดับผู้ค้าเองเนี่ยก็อยากจะรับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยเช่นกันเขาไม่ประสงค์ที่จะจำหน่ายเกินราคาอยู่แล้วนะครับเรามั่นใจอย่างนั้น